ตอนนี้ฮะผู้เข้าแข่งขันเราเหลืออีก 20 คน เรามีที่นั่งที่เหลือจริงๆ ก็คืออีก 2 ที่เท่านั้นนะฮะเพราะตอนนี้ทีมจ๊ะและทีมแซกเต็มแล้ว
ครับสำหรับที่นั่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็มันน้อยมากแล้วก็ กดดันมากเลยครับเพราะว่าด้วยเพลงที่เราได้ด้วยมันเป็นเพลงที่ยากมากแล้วก็ผมเป็นคนใต้ด้วยครับได้เพลงอีสานก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยครับกับพื้นที่ตอนนี้ก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วด้วย
กดดันครับตอนนี้ก็กดดันทั้งเรื่องสุขภาพตัวเองด้วยครับเพราะว่ามันยิ่งเริ่ม ดึกไปอย่างเงี้ยครับเสียงก็ยิ่งเริ่มแหบ
คือเราจะเห็นตลอดว่าที่นั่งอ่ะมันจะค่อยๆหายไปหายไป แล้วเหมือนเราจะรู้ตัวเองแล้ว พอถึงคิวเราร้องอ่ะว่าตรงนั้นจะมีที่ให้เราไหม แต่ถ้าเราพลาดอะยังไงก็หมดโอกาสอยู่แล้วคือเราเหมือนเรารู้ตัวอยู่ดี ใช่ ใช่กดดันมากๆครับ
บอกตามตรงก็คือแบบตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกกดดันเพราะว่าเห็นคือเพื่อนๆเป็นกรุ๊ปแรกๆแล้วเราเป็นกรุ๊ปสุดท้ายคือแบบ กรุ๊ปสุดท้ายโคตรแบบยิ่งกดดันไปมากกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆเขาก็ผ่านเข้ารอบให้ไปนั่งบนเก้าอี้กันหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ
ก็กดดันอยู่นะครับพี่เพราะว่า กลัวตัวเองไม่มีที่นั่งครับ
กดดันครับต้องบอกก่อนว่าที่จริงอ่ะเต้มีโอกาสได้เข้ามาแข่งขันในซีซั่นที่3ด้วยแล้วตอนนั้นอ่ะก็คือแข่งในแบบเซตสุดท้ายเหมือนกันแล้วเต้หมายเลขที่50ด้วยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันกดดันมากเลยครับด้วยความเป็นหมายเลขสุดท้ายใช่ครับแล้วคือเราไม่รู้ว่าเก้าอี้ที่เหลือเราจะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งหรือเปล่านี่ครับมันเลยเป็นการแบบมันยิ่งกดดันขึ้นไปเรื่อยๆ
ผมก็ ซ้อมแบบ ทั้งวันนะครับทั้งวันทั้งคืนซ้อมให้เต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมคิดว่าผมจะทำได้แหละครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าทีมแต่ละทีมนะครับ
ที่จริงเต้ก็กลับไปฝึกซ้อมมาค่อนข้างหนักนะครับซีซั่นนี้ใช่ครับเตรียมตัวมาก็ค่อนข้างดีครับก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นไงก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
คือวันนี้คือในใจก็คือกะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดก็คือ เสียงเราอาจจะแบบไม่เท่าคนอื่นแต่อย่างน้อยเราเอาเสน่ห์เข้าสู้แน่นอนครับ
น่าจะเป็น เสียงที่ของเราที่มันเป็นเอกลักษณ์ครับ แล้วก็ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็อารมณ์เพลงครับของเราที่เราจะสื่อออกมาให้ได้มากที่สุดครับถึงแม้ร่างกายของเรามันอาจจะไม่พร้อมก็ตามครับ
ของผมก็อาจจะเป็นธรรมชาติของเสียงนะครับแล้วก็ความซื่อในตัวนะครับก็เป็นคนใต้อาจจะมีทองแดงอะไรบ้างก็ครับอาจจะขายเสน่ห์ตรงนี้ครับ
เราก็จะใช้อารมณ์ ตีความตีโจทย์ให้ออกว่าเพลงที่เราร้องเนี่ยมันสื่อยังไง มันจะเล่าเรื่องถึงอะไรก็เลยเอาอารมณ์เข้าสู้ดีกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเสียงเราไม่ได้พลาดมากแต่เรามีอารมณ์แบบให้เขารู้ว่าเรากำลังรู้สึกจริงๆนะแต่ว่าน่าจะเป็นผลดี
ตื่นเต้นมากแบบประกวดมาหลายเวทีแต่ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ ผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเวทีนี้เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ
กดดันครับ เพราะว่าแน่นอนว่ามาตรงนี้ก็มีความคาดหวังส่วนหนึ่ง แต่ก็ตกรอบก็ไม่เป็นไรครับ
ก็ตอนแรกก็กดดันครับ แต่ว่าก็ต้องปล่อยความกดดันไว้ ปล่อยไว้ตรงนี้ครับ <laughs> ปล่อยไว้ข้างเวทีครับ แล้วขึ้นไปแบบร้องแบบเหมือนเราไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ในสมองพยายามคิดแบบนั้นครับผม
จริงๆจริงๆที่มาทุกคนเนี่ยผมว่ามันก็คาดหวังไปถึง เหลืออยู่คนสุดท้ายทุกคนแหละครับแต่ว่าผมคิดว่า ผมก็จะพยายามไปให้มันลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
และคนที่คุณจะตัดเขาออกจากทีมก็คือ